ห้า อาหารล็อกอายุต้านริ้วรอยนะครับ มีคนถามผมเยอะมากเลยว่าผมอายุ สี่สิบ กว่าแล้วเนี่ยทำยังไงถึงริ้วรอยมาช้ามากๆ ผมบอกได้เลยว่าวันหนึ่งผมต้องแก่แน่นอน แต่ทำยังไงเราถึงจะล็อกอายุไว้และทำให้เราแก่ช้าที่สุด ผมไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์ ไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์ไม่ได้ทำศัลยกรรมใดๆนะครับ วิธีการของผมคือใช้วิธีการทางธรรมชาติล้วนๆ อาหารที่ผมชอบทานชนิดที่หนึ่ง เวลาที่ผมทานสลัดผมมักจะใส่สิ่งนี้เข้าไปคือน้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกผมจะเลือกเลยว่าที่บ้านผมจะต้องเป็น extra virgin olive oil เท่านั้น ผมจะไม่ทานน้ำมันมะกอกประเภทอื่นจะทาน extra virgin olive oil เท่านั้น ประโยชน์ของมันก็คือมันจะได้สารบางอย่างที่ผมต้องการคือ โทโคเฟอรอล และเบต้าแคโรทีน ซึ่ง สารสองตัวนี้จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้ร่างกายของผมเนี่ยแก่ช้าลง ผมจะทานทุกครั้งที่ไปทานซิสเลอร์ จะทานทุกครั้งที่ซื้อสลัดมาทานเองที่บ้านผมจะเอาน้ำมันมะกอกโรยนะครับ แล้วก็รับประทานพร้อมกับน้ำสลัดปกติ ข้อที่สองคือชาเขียว ชาเขียวนี่ผมชอบมาก ไม่ใช่เพราะว่าผมเป็นคนจีนอย่างเดียว แต่ชาเขียวเนี่ยผมศึกษามันเยอะมาก แล้วผมรู้ว่ามันมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า อี จี ซี จี สาร อี จี ซี จี เนี่ยเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระเจ๋งๆเลย ที่สามารถทานได้ง่ายๆด้วยนะครับ โดยการใครอยากได้ อี จี ซี จี แบบความเข้มข้นสูงๆ ให้ทานโดยการซื้อ ผงชาเขียวมาก็ได้ อันนี้ทานง่ายเลย ซื้อผงชาเขียวมานะครับ ผงชาเขียวเนี่ยก็เอามาใส่น้ำอุ่น แล้วเราก็ปรุงเองอยากได้รสชาติแบบไหนก็ได้ หรือบางคนจะซื้อเป็นชาใบๆมาต้มก็ได้ แต่เทคนิคแบบนี้ หลังจากที่เราชงเย็นหรือชงร้อนก็ตาม ภายในหนึ่งชั่วโมงต้องดื่มให้หมด เพราะสาร อี จี ซี จี จะค่อยๆลดลงเมื่อสัมผัสอากาศหรือโดนความร้อนดังนั้น หลังชงภายในหนึ่งชั่วโมงจงดื่มให้หมด ข้อที่สามคือผักที่มีสีเหลือง สีส้ม สีแดง เช่น แครอท ฟักทอง พริกหวาน สีแดง สีเหลือง มันหวานที่มีเนื้อสีเหลืองๆส้มๆ ทำไม เพราะ ผักผลไม้เหล่านี้จะมีสารตัวหนึ่งชื่อเบต้าแคโรทีน ดังนั้นใครก็ตามที่ไม่ชอบทานน้ำมันมะกอกก็สามารถทานผักสีเหลือง สีส้ม สีแดงเหล่านี้เป็นการทดแทนก็จะได้สารเบต้าแคโรทีนเช่นกัน อีกอันนึงคือพลาดไม่ได้เลย ชนิดที่สี่ที่ผมทานเป็นประจำเลยคือพืชผักที่อยู่ในรูปของตระกูลส้มมะนาวที่มีวิตามินซีสูงๆนะครับ ชื่อก็บอกแล้วส้ม มะนาว แต่แถมให้ ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากแต่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ก็คือ ฝรั่ง ถ้าใครอยากจะทานเป็นผักเพราะไม่ชอบน้ำตาลจากผลไม้ ในผักที่มีวิตามินซีสูงเช่น ผักชีโรยหน้า ทำไมผมถึงใช้ผักชีโรยหน้า เพราะถ้าผักชีโดนความร้อนวิตามินซีจะหายไป ดังนั้นต้องทานเป็นผักชีสดที่เขาเอาไว้โรยหน้ากัน หรือทานเป็นพริกหยวกพริกหวานก็ได้ พริกหยวกพริกหวานก็มีวิตามินซีเยอะเช่นกัน วิตามินซีช่วยอะไร วิตามินซีจะกระตุ้นให้คอลลาเจนที่ถูกสร้างขึ้น มีความแข็งแรงมากขึ้นแล้วอยู่กับเรานานขึ้น ริ้วรอยก็จะมาช้า อาหารชนิดที่ห้า คือปลาแซลมอน วงเล็บเลยนะ จากธรรมชาติ ถ้าปลาแซลมอนที่เราเห็นเขาเลี้ยงเนี่ยบางทีเขาจะใช้อาหารสำเร็จรูปอาจจะได้สารอาหารไม่ครบ แต่ถ้าเป็นปลาแซลมอนที่มาจากทะเลเลยนะ จากธรรมชาติเลย จะมีสารอาหารอยู่ สาม ตัวด้วยกันที่ผมชอบ ตัวที่หนึ่งคือแอสตาเซนทีน พวกนี้จะมาจากการที่ ปลาแซลมอนตามธรรมชาติเนี่ยกินสาหร่ายสีแดงเข้าไป เขาก็จะมีแอสตาแซนทีน ดังนั้นถ้ากินเยอะเนื้อก็จะเป็นสีส้มมากขึ้น อาหารชนิดที่สองที่ได้จากปลาแซลมอนคือโอเมก้าสาม อันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเรารับประทานปลาแซลมอนหรือปลาชนิดใดก็ตามที่มีไขมันเราจะได้โอเมก้าสาม อันนี้จะทำให้ผิวใส แล้วก็ช่วยทำให้ริ้วรอยมาช้าด้วย อันที่สามคือ ถ้าเราทานปลาแล้วทานปลาแซลมอนนะ ทานหนังปลาด้วย เราจะได้คอลลาเจนจากหนังปลาด้วย ก็คือคอลลาเจนนี่แหละที่เขาเอาไปสกัด แต่เราสามารถทานธรรมชาติได้โดยการทานปลาแซลมอน แล้วทานส่วนที่เป็นผิวหนังของมันด้วย ส่วนใครก็ตาม ถ้าถามผมว่าจำเป็นต้องทานคอลลาเจนไหม ก็อาจจะไม่จำเป็น ถ้าเรารับประทานโปรตีนเพียงพอ โปรตีนก็จะสร้างเป็นคอลลาเจนได้อยู่แล้ว แต่คนส่วนใหญ่บอกว่าไม่แล้วใจอ่ะ ฉันไม่รู้ว่าฉันทานโปรตีนเนี่ยเพียงพอไหม ผมให้คาถาง่ายๆ ถ้าอยากจะบำรุงผิวผมและเล็บก็คือผิวหนังเล็บแล้วก็เส้นผมเนี่ย ถ้าจะบำรุงแค่นี้ให้ทานคอลลาเจนจากปลาเนี่ยวันละ สิบ กรัม แต่ถ้าต้องการบำรุงเลยเถิดไปถึงกระดูกกับข้อต่อด้วย ให้ทานวันละ ยี่สิบ กรัม คำถามคือทานมากกว่านี้ได้ไหม ไม่แนะนำ เพราะทานมากกว่านี้เปลือง สะกดเลยสระเอปอปลาลอลิงสระอือออ่างงองู เปลือง เพราะถ้าเรารับประทานอัดๆเข้าไปแล้วร่างกายใช้ไม่หมดก็ขับออกอยู่ดี ดังนั้นทานแค่ สิบถึงยี่สิบ กรัม สำหรับใครก็ตามที่อยากทานแบบที่ผมทานเป็นประจำ แฟนผมก็ทาน คุณพ่อผมก็ทาน คุณแม่ผมก็ทานนะ ผมจะทำคอลลาเจนขึ้นมาเอง เพราะเราอยากได้ส่วนประกอบที่เราอยากได้คือ อยากได้คอลลาเจนชนิดที่หนึ่งด้วย อยากได้คอลลาเจนชนิดที่สองด้วย อยากได้วิตามินซีด้วย อยากได้ซิงค์ด้วย อยากได้ วิตามินชนิดต่างๆ เกลือแร่ชนิดต่างๆ ที่ช่วยในการบำรุงผิวผมเล็บกระดูกข้อต่อด้วย ผมอัดใส่เข้าไปในคอลลาเจนคิวเรียบร้อยแล้ว โดยปกติคอลลาเจนคิวหนึ่งกล่องจะมี สิบ ซอง ถ้าทานวันละหนึ่งซองจะได้ สิบ วัน หนึ่งกล่อง เจ็ดร้อยยี่สิบ สองกล่อง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ แต่สำหรับเพื่อนๆที่โชคดีที่ฟังคลิปนี้จนจบ ผมให้ราคาพิเศษจาก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิเศษเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิมพ์ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า แล้วรีบแคปหน้าจอ ทำไมต้องรีบแคปหน้าจอ เพราะคลิปนี้จะถูกลบภายในเที่ยงคืนนี้ ดังนั้น พิมพ์ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า แล้วแคปหน้าจอ ส่งไปให้แอดมินผมใน LINE ก็ได้ ใน inbox ของ Facebook ก็ได้ แล้วรับราคาพิเศษนี้ไปเลยเต็มๆ ถ้าใครไม่ฟังคลิปนี้ เขาจะต้องซื้อราคาเต็ม สอง กล่อง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท โอเค รักทุกคนนะครับ และขออวยพรสำหรับทุกคนที่โชคดีที่ฟังคลิปนี้จนจบ ขออวยพรให้เป็นคนที่สุขภาพดีแข็งแรง แล้วก็สวยขึ้นหล่อขึ้นทุกๆวัน สวัสดีครับ